แม่น้ำคังคกมาได้ไงครับแม่น้ำคังคกมาได้ไงครับ
เต็มตัวไปเริ่ม
พี่เจอนี่คือ
คอ
ไม่ใช่
หัว
อ่ะแล้วนั่นคือ
หัวลำโพง
หัวลำโพงไป
พี่พี่เราไปซื้อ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 ของอ่ะเวลาแบบว่าเช้าเช้าอ่ะเช้าเช้าแบบว่าไปซื้อปลาอะไรอย่างเงี้ย
ตลาดสด
แล้วเราอยู่ประเทศอะไร
ไทย
เออรวมกัน
ตลาดไทย
ตลาดไทยไป
หัวลำโพงนะว่าจะมี
เสาชิงช้า
เออ
เฮ้ยของปลอมอ่ะภาษาจีนอ่ะเฮ้ยเปลี่ยนเถอะไปภาษาจีน
ข้ามด้วยข้ามด้วยอันนี้ตรงไหน
ที่ที่ถ่าย เอ็ม วี คุกกี้เสียงไทย สวนสยาม
สวนสยามถูกต้อง
ที่หนาวหนาวสูงสูง
ภูเขาเอเวอเรสต์
ไม่ใช่อีกอันนึงเออละครช่องสาม ของพี่คิมเบอร์รี่ของพี่คิมเบอร์รี่อ่ะที่พี่คิมเบอร์รี่เล่นอ่ะ ทาราตื้อตื้อตื้อ
เทือกเขาหิมาลัย
เทือกเขาหิมาลัย
แฮร์รี่พอตเตอร์ตื้อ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 
ปราสาทแฮร์รี่อัง
ปราสาทอะไรอ่ะ
ปราสาทฮอกวอตส์
โรงเรียนโรงเรียน
ฮอกโรงเรียนฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ถูกต้อง
ใช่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  ลอยกระทงอ่ะลอยกระทง
ใช่ลอยกระทง
ลอยกระทงที่ไหนลอยกระทงที่ไหนแม่น้ำโขง มีมีมีแม่น้ำอะไรอีกแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปอีกแม่น้ำ
แม่น้ำในอินเดียแม่น้ำในอินเดียพูดไปแม่น้ำในอินเดีย
กบกบกบอะเรียกว่าอะไร ข้างคกแม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคาได้ไงวะ
โอ้โหวัดเส้าหลิน
วัดเส้าหลิน
ที่ที่พี่อยากไปถ้าเกิดพี่ไม่ได้เข้า บี เอ็น เค
หมดเวลา เอาล่ะ
มันลอยกระทงเมื่อวานแม่น้ำคงคา
ชอบแม่น้ำคังคกที่สุดเลย
ผมว่าแม่น้ำคังคกมาได้ไงครับแม่น้ำคังคกมาได้ไงครับ
คล้ายๆคังคกคงคา
อ๋อ
มันมีแม่น้ำแล้วเสียงเหมือนคังคกก็เลยเป็นแม่น้ำคงคา นะ